scb ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคา หนึ่งร้อย บาท ต้องบอกว่า scb เนี่ยถือว่าเป็นแบงก์ใหญ่ที่จ่ายเงินปันผลเนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาปัจจุบันตอนนี้ scb จะจ่ายเงินปันผลอยู่ประมาณสัก แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าลงแตะ หนึ่งร้อย เมื่อไหร่เนี่ยปันผลจะทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ เรามาดูตัวราคาของ scb นะครับ scb เนี่ยนะครับก็ขึ้นไปทำไฮบริเวณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ หลังจากนั้นย่อลงมาบริเวณประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็รอบนี้เนี่ยนะครับขึ้นมาได้ที่บริเวณประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ต้องบอกว่าแนวรับของ scb เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ยอาจจะ sideway ออกด้านข้างได้ แต่ถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลงไปเนี่ยมีลุ้นเหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสลงถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ เรามาดูตัวผลประกอบการของ scb กันนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นแบงค์ที่ทำผลประกอบการได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เราไปดูกำไรสุทธิปี หกห้า นะครับ กำไรอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับ พอปี หกหก นะครับ กำไรประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน ล้านนะครับ พอปี หกเจ็ด นะครับ กำไรขึ้นมาเกือบๆ สี่หมื่นสี่พัน ล้านนะครับ พอปี หกแปด ไตรมาสแรกเนี่ย กำไรมาที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน มีการคาดการณ์ว่ากำไรปีนี้ของตัว scb เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ล้าน ก็คือเท่าๆกับปีที่แล้วนะครับ ส่วนปีหน้ามีการคาดการณ์ว่ากำไรจะขึ้นไปแตะ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ล้าน จะสามารถเติบโตได้ในปีหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูตัว อาร์ โอ อี ก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ใช้ได้นะครับ จากปี หกห้า เนี่ย อาร์ โอ อี นะครับอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ พอปี หกหก ขึ้นมาเป็น เก้าจุดสอง ปี หกเจ็ด drop ลงมาเหลือประมาณสัก เก้าจุดศูนย์เก้า พอปีนี้นะครับอยู่ประมาณสัก เก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ากำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มเพิ่มขึ้นก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ อัตรากำไรสุทธิหรือ Margin นะครับกำไรเมื่อเทียบกับยอดขายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีล่าสุดนะครับขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่จุดสี่สอง ก็ต้องถือว่าทำอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin ได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับสำหรับตัว scb ไปดูตัว พี อี ก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับ ปี หกห้า พี อี ประมาณสัก แปดจุดแปดเก้า นะครับ ปี หกหก ประมาณ เก้า เท่า ปี หกเจ็ด เก้าจุดหนึ่งห้า แล้วก็ล่าสุดอยู่ประมาณสัก แปดจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ พี อี ก็ไม่ได้เกิน สิบ เท่าก็ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับ พี บี วี ก็ยังคงต่ำกว่า หนึ่ง นะครับ จาก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า มา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ศูนย์จุดแปดสาม แล้วล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ต่ำกว่า หนึ่ง ก็ยังหมายความว่าเราสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเจ้าของลงทุนนะครับ ในส่วนของราคาเหมาะสมเนี่ยของ scb นะครับ ต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคา scb ลงมาแตะแถวๆหนึ่งร้อยนะครับ ปันผลจะทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ